สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องขอบคุณในไลน์ค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายวันที่ 15 เมษายน 2566 นะคะพี่น้องคะวันนี้วันสงกรานต์วันสุดท้ายนะคะ พี่น้องคะก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับที่ทำงานโดยปลอดภัยเนาะค่ะเนาะทุกเส้นทางนะคะก่อนคำนวณนะคะพี่น้องคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะพี่น้อง ก่อนคำนวณนะคะ ใจก็จะพาไปดูวันที่ 14 เนาะค่ะ เข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ 14 จะให้เด่นรอบเช้า 7 และ 6 เด่นรอบบ่าย 5 และ 7 นะคะ รอบเช้าบนมา 2 8 4 ล่าง 2 8 นะคะพี่น้อง รอบเช้าหลุดนะคะ รอบบ่ายใจ 5 และ 7 บนมา 8 0 8 3 ล่าง 3 7 นะคะพี่น้อง เด่นมา 7 นะคะพี่น้องค่ะ คู่ 7 3 เจจงไว้เพิ่นออกเนาะค่ะพี่น้อง มาต่อนะคะลุ้นๆต่อวันที่ 15 นะคะพี่น้องค่ะ สถิติมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ วันที่ 15 นะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 8 และ 4 นะคะ 8 4 8 0 8 6 8 2 8 1 8 9 นะคะ 4 ค่ะพี่น้อง 4 4 4 0 4 2 4 6 4 5 4 9 ค่ะ เด่นบ่ายค่ะพี่น้องคะเด่นบ่ายอยู่ที่ 4 และ 0 นะคะ 4 นะคะ 4 8 4 4 4 3 4 7 4 2 4 0 นะคะ 0 ค่ะพี่น้อง 08 03 00 07 02 01 นะคะ มาดูคู่ตัวเด่นเช่นเคยค่ะพี่น้องคะสำหรับคู่ตัวเด่นนี้สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ พี่น้องเพราะว่าคือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายเนาะพี่น้องเนาะ8 4 4 0 นะคะสำหรับใครชอบวิ่งลูดนะคะ พี่น้องตัวเลข 3 ตัวนี้ 8 4 0 สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ พี่น้องคะเพราะว่าวันนี้4เบิ้ลนะคะ 8ค่ะ 84 80นะคะ ใจชอบเพิ่ม 82 4ก็ 44 40 42นะคะพี่น้องคะ 4ด้านล่าง 48 44นะคะ 47 0ก็ 08 ใจก็มัก 02ค่ะพี่น้องคะ มักบ่ค่ะพี่น้องมักกะตามคือเก่าเนาะค่ะเนาะ บ่มักกะผ่านค่ะพี่น้องคะไม่ชอบก็ผ่านเช่นเคยชอบก็ตามได้เลยนะคะ ค่ะพี่น้องสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะคือเลข7และเลข2เบิ้ลประจำวัน77และ22นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะพี่น้องแล้วตะมักเนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณที่หลายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ